ผู้ยึดติดความตาย รอด ส่วนผู้ที่ยึดติดชีวิต ตาย
ท่านขุดเลยหรือ
อะไรนะ
ท่านขุดเลยหรือ
เราอาจจะต้องตกลงอะไรกันก่อนหรือเปล่าน่ะ
อ๋อมันต้องตกลงกันก่อนเหรอ
ใช่แล้วน่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าตกลงกับใครเหรอท่าน
ตกลงกับพวกข้าที่กำลังขุดกันอยู่น่ะ
อืม
ว่าท่านขอขุดด้วยได้หรือเปล่าน่ะ
มีอะไรหรือ
เออข้าขุดอยู่นะ
ท่านคุมอยู่เหรอ
ใช่ข้าขุดอยู่
อ๋อ ถ้าอยากขุดด้วยนะสิ
แบ่งกันได้ไหมน่ะ เราคนอเมริกันเหมือนกันน่ะใช่แล้ว
ข้าไม่ใช่อเมริกันข้าชนเผ่า
เอ้าเจ้าเป็นชนเผ่าเหรอ
ข้าก็ชาวอเมริกันสินะ แต่ว่า พี่ชายชนเผ่าคนนี้เขาใจดีกับข้ามากนะ